ก็จะมีเป็นอะโตมะเบอร์ 140 นะครับ เอาไว้ปรับระนาบหิน พร้อมฐานอลูมิเนียม แล้วก็จะมีเป็นเบอร์ 400 แผ่นอะไหล่เปลี่ยนนะฮะ เอาไปแปะเป็นพื้นหลังได้ทำเป็น 2 หน้า ส่วนตัวนี้เป็นแบรนด์ Breezy นะครับ ก็มากับกล่องแบบนี้ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งาน คู่มือโรงงานเขานะครับ อันนี้ของผมเองนะ ผมใช้งานแล้ว ก็จะมีสกรีนเบอร์ความละเอียดนะครับ Diamond Breezy ชื่อแบรนด์ Non Slip Matte พื้นหลังเป็น rubber เป็นยางนะครับ สามารถใช้กันลื่นได้จริง หนึบเลยนะฮะ ก็ใช้งานได้ดี ผมใช้ปรับระนาบหินนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเพชรสองหน้านะครับ เบอร์ 400 คู่ 1,000 หรือว่าเบอร์ 160 คู่ 600 เป็นของบริษัทโคเมรินะครับ ก็เป็นบริษัทญี่ปุ่นสั่งผลิตที่จีน ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็มีเป็นสีทองเคลือบไทเทเนียมนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นของโรงงานจีนนะฮะ ก็ใช้งานได้ดีเหมือนกัน มี 2 ไซส์นะครับ แล้วก็มีแบบเพชรเต็มหน้าด้วย ส่วนตัวนี้ Deluxe Lobster นะครับ หรือว่า Lobster Deluxe เป็นของแบรนด์จีน เขาผลิตเลียนแบบนานิวะ แต่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ผมใช้งานเองอยู่ ผมย้ายจากหินคิงมาใช้ตัวนี้นะครับ ก็กินเหล็กได้ดีกว่า ก็เลยย้ายมาใช้ตัวนี้ยาวๆนะครับ ผมใช้งานเบอร์ 400 กับ 1,000 นะครับ ก็กินเหล็กได้ดี ส่วนเบอร์ 3,000 ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ โอเคแค่ 400 กับ 1,000 ก็เลยเอาเข้ามาแค่นี้นะครับ